อ้าว เริ่มแล้วเด้อ ตัวนี้เป็นบั้งที่ห้า ยะโส ยะโส ลานบั้งไฟพญาแถน ยะโส
เจ้ากาลเวลา ให้พวกลูกทั้งหลายจงแคล้วคลาดปลอดภัย
บั้งที่ห้าเด้อ
เริ่มหลั่งไหลออกจากไม่เกิน 1 นาทีจวด
ลานที่สาม บั้งที่ห้า โอ้ หมอนี่ขึ้นตรงดีเว้ย บ่เห็นหยังเลย
ป่า โอ้โห ดูชัยชนะ ชัยโย ดีใจด้วยเด้อ 50 กว่าวิ
ขึ้นตรงดีเนาะ
โอ้ ขึ้นตรงดีด้วยเนาะ โอ้โห
สวยงามมากเลย
เป็นกลุ่มๆ ไม่รู้กลุ่มไหนเนาะ
ซื่อทิ้งนิ่งเลย บ่มีคด
เออ ซื่อทิ้งนิ่งเลย บ่มีคดนะ ตรงดิ่ง คงจะได้หลายวิ
แล้วเนาะ นะครับ มิดน้ำขึ้นต่ำ
โอ้โห ดีใจด้วยนะคะ ปราศจาก
จะรอด
ปราศจากความอันตรายนะคะ แล้วก็ลุล่วงไปด้วยดีอีกหนึ่งบั้งนะคะ เดี๋ยวก็รอชมอีกบั้งต่อไปเนาะ
มาซอยกันเบิ่งกันแล้วนะครับ มีหนาแฮงนะครับผม
โอ้โห ชื่นใจ ชื่นใจค่ะ ก็คงจะมองจวดทันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ที่ฝรั่งก็มา
จังได๋ก็บ่หายดอก ติดเมฆซื่อๆ
ติดเมฆไม่หายหรอก เมฆหนา
เมฆหนา ค้างอยู่เทิงหรือเปล่า
ต้องคณะกรรมการที่ต้องหนักใจหน่อยนะ เพราะว่ามองไม่เห็นก้อนเมฆมันบังเนาะ ก็เดี๋ยวรอชมบั้งต่อไปอีกสักครู่นะคะ
ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นจังใดนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นจังใด เดี๋ยวก็มาซอยเบิ่งกันแนมนะครับ มาเบิ่งกันแนมใต้เมฆตอนนี้ล่ะ
ตอนแรกอันที่แม่ไปตั้งกล้องแรกๆ เขาเจ้า
พ่อลง
ฉลองชัยชนะ ยังไงเขาก็ชนะแหละ บั้งเมื่อกี้
Das Wasser auch schön in die Sonne.
มองไม่เห็นลูกๆ เออ คุยกันไปก่อนเด้อ จะมีบั้งไฟ บั้งไฟน้อยจุดฉลองไง จุดฉลองความสำเร็จ
Dein Regenschirm sehe ich natürlich auch. Gehen wir weiter zurück.
ยังไม่พอ
แผนคุณเสน่ห์ค่ะสวัสดีนะคะ คุณเสน่ห์ชาแนลนะคะ คุณน้อยแสงตะวันได้เวลามาจวดแล้วค่ะ วันนี้จวดของแท้นะสวนพญาแถนเนี่ย จะซูมดูอีกหน่อยนึงดีไหม เนาะ นิดนึง โอเคเนาะ คุณสมคิดจ้าสวัสดีนะคะ วันมาวันนี้มัดไว้ให้หมดเนี่ยมาดูปีละครั้งนะคะ วันนี้แม่ดุดมีโอกาสได้มุดเข้ามาตรงหน้า ฐานบั้งไฟนะคะ น้อยคนนักที่จะเข้ามาถึง นะคะอยากจะให้เพื่อนๆน้องๆเราได้ดูบรรยากาศของแท้งานประจำปีของ ยโสธรนะคะเมื่อวานนี้ก็ ดูลำเซิงก็คงจะ มีทุกสถานการณ์มีมนุษย์เรามีทุกประเทศมารวมตัวกันอยู่จังหวัดยโสธรกันหมดเลยวันนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจวดๆไปด้วยกันถ้าหาก ไลฟ์ไหน แม่ดุดทักทายไม่ถึงก็ฝากน้องๆนะฝากน้องๆทุกท่านที่เป็นเจ้าของช่องร่วมกันวันนี้เนาะเพราะว่าแม่ดุดนั่ง ตรงนี้แม่ดุดต้องใช้ยืนนะคะ นานๆยืนขึ้นได้ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราจะได้ดูแบบ จวดๆเสียดายสามบั้งมาไม่ คุณปณิดาใช่ไหมคะ มีความสุขนะคะ ปณิดา
กำลังเอาบั้งไฟขึ้นฮ้าน
ขอความสุขความเจริญ
งานบุญบั้งไฟยโสนะครับ
จวดยังไม่ดุดยังไม่นั่งหรอกเอาไว้แพนกล้องไปตามบั้งไฟที่มันจวดจวดแม่จ๋ามาแล้วเสียดายจังเลยแม่ ตรงนี้ที่เดินเข้ามาง่าย เพียงแต่จอดรถไว้หน้าถนนใหญ่ แม่ใบย่านะคะ เสียดายบรรยากาศปีที่แล้วเนาะที่เรามาไม่ได้เจอวันนี้ จวดไปแล้วค่ะแม่สามบั้ง